เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
ไม่อย่างมันยังมันยังหายุดแต่คิดว่าคนว่าเห็น
<laughs> ลงมาขอดแหล่พอดี ว่าท่านแล้วก่อนมั้ง <laughs>
<laughs>
พี่พี่กอดก้อนหนึ่งอยู่ข้างในเลย
เขามีคนวะ
อยู่ไหน
น้องผมนะ
กำลังไปกำลังไป
บอทบอท
มีบอทอยู่ที่อยู่นี่
จะบอทอะ
บ่บอทดอกบิ่งหนีไปนั่นหนีไปนั่นหนีมาบอทหยัง
เอามันก็หนีวะ
<laughs> นั่นว่าแมนบอทแล้วโอ้ยไปใส่อันติอึ้งบาดดิ
<laughs> มันก็หนีวะอีห่าเนี่ย
มันนั่น มันมีแต่สกิลยิงไก่เด้ ระยะประชิดมันบ่
เออ
ระยะประชิดบ่สู้เฮาเนาะ โซเป็นโซ นั่นมันมีของอย่างโอ้มีแต่
หมู่มันอยู่ไส
โอ้ สวยแล้ว อ่างเอ้ย
หยัง
โกดังปีศาจด้วยเนี่ย
มาแล้ว เข้ามาใกล้ก็ตี
ให้ใส่ปะมึงจะใส่ก่อน ไหวปะ ไหวปะ
<laughs> ไว้อยู่สิตายแล้ว
มีอีกมีอีกสองตัวกดสองตัวกดจุ๊บเพีย
โอ้ เอามันหนีไปใส่บักนี่มา
กดกดกดสองตัวกำลังตีกัน
กำลังไป
นี่ มันกำลังตีกันมันกำลังตีกัน
เอาคนละตีเลย
อืม ขอแจมขอแจมขอแจมเออ เรียบร้อยครับตายครับ
ตายแล้ว เอาแสดงว่ามันตีกันเลย
มีอีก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 
กลับตัว
มีอีกมีอีกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สัมก่อนสัมก่อน
ใช่เลย
อยู่ในโกดังข้างๆ
เอาอยู่ท้องผมก็มีปะ
บักมัดบ่
เออ
เออนั่นแหละบักนั่นแหละ ตายปะตายปะตายปะ
กำลังตาย ตายละ
ตายเลยปะ
โอ้เล่นดีว่ะตัวนี้ตายเลย
น่าดอกไม้เพิ่มพลังโจมตี เวลากิน
ไปเด้ตัวเด้อีกตัวหนึ่ง
ไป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  รู้ว่าวินวอล์กไปหามันวะวินวอล์กไปวินหลับไปวะ
<laughs> ลมเลยนะ
<laughs> ซ้ำดิ
มาแล้ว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  เอาตัวเดียวกันกับผมมา
เออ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  มึงตัวเดียวกันนะไผ่ตัวเดียวไผ่ เรียบร้อย
<laughs>
มีอีกวะ อ๋อมันยิงไผ่
เฮ้ย นี่เจ้าอะไร
<laughs> วินวอล์ก เดสกะเทนโซ
<laughs> เวลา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 อีกตัวหนึง
<laughs> ยิงมันยิงมันยิงมันวินวอล์กไป เรียบร้อย
<laughs> ตาย
กดได้เบิดเลยว่าสองตัว
โอ้กอม่วงเรา อันเนี้ยมันก็ขึ้นเสียงไว้ตอน
อันไหน
คืออย่างอธิษฐาน
คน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  กดข้างหน้ามันกด วับวับหายตัว
อ๋ออ๋อ
<laughs> ถืออันตีเสียเลย
เห็น
มันบ่เห็นมันบ่เห็นมันอาตีมั่วว่างั้นเนี่ย
เห็นเฉย เออตายแล้ว
ไปใส่แล้วหายตัวไปใส่แล้วมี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 คนมาแล้ว
ไม่ ไม่อีกแล้ว
อุ้ย
ผมว่าผมว่าอย่าอธิษฐานมา
อธิษฐานเลยอธิษฐานเลย ได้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 บักได้ได้
มันอธิษฐานจังเลยนะ
มันไม่อย่างวะ
ผมคือมีครบเบิดแล้ว โคลากับเคียวไหม
ก็ ก็คลิกก็คลิกเอาอันใดที่มึงต้องการนะ
แบบมันคืออย่าง
มึงก็อ่านเบิ่งมีกิ่งไม้บ่ถิ่มกิ่งไม้ให้แหน่
อยากกินไหม
พรางตัวแหม
บ่มี มีแต่หยังบ่นะ มันสำปะหลัง
ของบ่ครบว่ะ บ่มีเต่าเนาะอยู่นี่ กิ่งไม้บ่มีว่ะบ่อธิษฐานก็ได้ อิหยังแวบๆโอ้บ่แม่น เออว่ะ ข้าวโพดจัดไป พูนมาแล้วก๊อตมาแล้วทางพี่ทางพี่ก๊อตอยู่ในกล่องก๊อตก๊อตอยู่ในกล่อง ทำทำท่าบ่เห็นมันทำท่าบ่เห็นมันทำท่าบ่เห็นมันนี่กล้องต่อหน้าอ้ายนี่
กล้องใด
ทำท่าบ่เห็นมันก๊อตทำท่าบ่เห็นมัน นี่นี่นี่ก๊อตกล้องนี่ก๊อตก๊อตกล้องนี่ก๊อตทำท่าบ่เห็นมันแล้วก๊อต ก๊อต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 มามามานั่นนั่นนั่นทำท่าแลนทำท่าแลน
มาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
ไม่อย่างมันยังมันยังหาอยู่แต่คิดว่าคนบ่เห็น <laughs> คันคันเสียเลย
สมองละ มันก็สิว่าอ้ายเห็นแล้วล่ะเพราะมันคลานเล่น กินเบิ่งได้อิหยัง เฮ้อมาแล้วมาแล้วก๊อตมาแล้วหมูมันมาแล้ว
เลยข้างเทิงว่ะ ทางทางเข้ามา
อืม วินวอล์กแล้ววินวอล์กแล้ววินวอล์กไปก่อนวินวอล์กไปมันวินวอล์กมันวินวอล์ก มันวินวอล์กไป มีมี มีอันนั่นบ่
เดี๋ยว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  อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด <laughs>
เย็ดแค่ ฮู้เกาะม่วงครับ <laughs> กินเพิ่ม
เอาโล่ผมเหลืออันเดียวก่อนนะไพ่ผมอ่ะ มันมันคืออย่างวะ
มันน่าสิมี แอนตี้อิหยังของมันบุป้องกันหยังสักอย่างอะมั้ง
สองอันละ
อืมมันสิค่อยๆมาของมันเนาะ
อ๋อ ระเบิดป่ะ
มาแล้วก๊อตก๊อตสองแปดห้าสามร้อย เอ็น ดับเบิลยู
กำลังแล่นคุมอยู่
มันหนีว่ะ
เออเอาคือถือผมใส่วะ
ชวบ <laughs> บ่มีว่ะ คือบ่มีว่ะ ผู้ใดข้างง้างธนูนั่นผู้ใดง้างธนู
เออเออเออ
<laughs> เออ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 
ปลาปิ้งครับปลาปิ้ง
กินกินเพิ่มบับกินบับเลยกินบับเลยบับพลังโจมตี กับบับเกาะ
แบบเนี่ย
ดอกไม้แหมก็กินไว้โลดหันมีหลาย
บ่มีไม่ได้งอน
ฮะ
ไม่ได้งอน อันนี้มันคืออย่างไร
เอา
บับเบิ้ลบับเบิ้ล
เอา บับเบิลอันเฮ็ดมันสิบับเกาะบับเกาะ กินกินดอกไม้กับบับกินบับเบิลละ กินลงไปเลย กินอย่างละอัน
ได้สิ
มาแล้วมาแล้วก็ มันคือบ่หยิบข้าวโพดวะ ก็มาแล้วก็
เอาเอา ทีนะครับแม่มาเห็นผม
เออโอ้ยถือกันตีมัน
เอ๊ะ
ว่าว่าพี่ว่าว่า เออเออเออเอาไปก่อนยกยกให้ก่อนยกให้
ยังวะ โอ้สิตายแล้วไม่เร็วแต่ว่า
ของมันดีก่อนนะ
อู้เจอไพ่เจอไพ่เดี๋ยวเจอไพ่
ของม่วงมึง
ตีไพ่คุ้มอะ
ของม่วงมึงจักอัน
ม่วงแถบซ้ายเบิดเลย
พุ่นนะเนาะ ของม่วงหลายนะ
มาไม่ก็ไม่ก็
มึงบ่รอดแล้วติดมุมบัดนี้ <laughs> นักมวยติดมุมเป็นได ที่นักมวยติดมุม <laughs> เอ้ยนักมวยติดมุมเป็นได
น้ำลากอย่างเดียวน้ำลากอย่างเดียว
มีอีกแล้วมีอีกแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่ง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 มันแล่นอยู่ในอันนั่นมาทางขยะมานะก่อนเห็นมันนะ
เหลือแต่
<laughs> สลอยเลยว่ะ
คุ้มเวอร์ <laughs> ตายเลย
เออมันสัวแท้ เออเงินหลาย
นี่วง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 
เอ้าวงทางไหนวะ ไอเลยไอเลยไอเลย
เด็กโอ้
<laughs> โอ
หน้าผมตัวนึง
้ อยากหัวดิวะ หลีได้ทางขยะหังคานมา
หน้าผมตัวนึงเห็นว่าเริ่ม
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันหนีป่ะ กินบับเลยเด้อ
โอ้สองตัว
กินบับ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 
ผมใส่ไปแล้ว โอ้มันหนีอย่างเดียววะ
บ่หนีเดี๋ยวมันตามกลมึงอยู่นะ
เอามันคือเพิ่มเลือดได้วะ เอามันยิงกันเจ็ดนะ
เอ้าโอ้ ติดเรือ
มันเล่นเร็วเร็วยี่ห้า
พี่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  เออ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 หมูมันอยู่ทางพี่หมูมันทางนี้หมูมันทางนี้ก็โอ้สองตัวสองตัวก็
บ่แม่น บ่แม่นมันยิงกันมันยิงกัน
ยิงกันไปยิงกูเพียเจ็บบักคักแล้ว
ผมก็เจ็บ
เออ
เออ
ถือเสยว่ะป๊าด นี่อยากกูบัดชีโต้งได้นะ
เจ็บแห้งเจ็บแห้ง
กอดแห้งแล้วกอด แห้ง <laughs> แล้วกอด
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวนี้นะ
กันกัน บรูตัวนี้ละมันแยกไปแล้ว มีแต่โตยิงปืน วิ่งหนีวิ่งหนีก่อนวิ่งหนี หนีก่อนเพิ่มยาเพิ่มยา มันกำลังจะชุบ
เอาอะไรอีกตัวน้อยไปใส่วะ
มันจะกำลังจะไปชุบกัน
ตายละ
ดึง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  เอาชนะเราเนี่ย
<laughs>
<laughs>
โอ้แจ๋ว